สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดียวอติชาติพงไพรครับ
กะทิไขนภาสหกิจรุ่งเรืองค่ะ
ป๊อกอจิรงค์เดชไกรสารครับ
ใช่ค่ะก่อนที่เราจะมาทำการแข่งขันประมาณ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
ศึกควายเหล็ก Battle สนามนี้นะครับเราเดินทางมาถึงสนามที่
ศึกควายเหล็กแบทเทิ ล
4 แล้วนะครับเราทำการแข่งขันกันนะครับที่วัดหนองพรมหน่ออำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก่อนที่เราจะมาทำการแข่งขันเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีสายฝนโปรยปลายลงมาทำให้อากาศที่ร้อนอบอ้าวอยู่นั้นนะคะ
อืม
สดชื่นแจ่มใสขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สนามที่ 4 แห่งนี้นะคะมีความพิเศษกว่าทุกสนามที่ผ่านมาค่ะเดี๋ยวป๊อปคะ
ครับ
ครับ
เพราะว่าสนามนี้จะมีรุ่นชาวบ้านทำการแข่งขันด้วย เดี๋ยวมาดูว่าชาวบ้านแต่ละคนจะ
เป็นไร
คอก๊อกเลย
เป็นไรใครทำ
<laughs> เร็วเร็ว
อ๋อ
ขับ
เร็ว
เร็ว
เอง
เร็วเร็วขับเร็ว
เร็วเร็ว นอกจากการแข่งขันสุดมันในสนามแล้วครับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับยังสามารถร่วมให้กำลังใจ
ค่ะ
เหล่านักแข่งของเราได้ทุกคนผ่านทาง LINE Official ของไทย
ค่ะเดี๋ยว
PBS ครับที่ @ThaiPBS ครับรักใครชอบใครเชียร์ใครส่งข้อความมาให้กำลังใจเขาได้เลยครับ
และตอนนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับไปชมบรรยากาศของสนามการแข่งขันในวันนี้กันเลยครับ
อ่า
นี่ครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับของสนามการแข่งขันนะครับฝนก็หยุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราถ่ายทอดสดกันที่สนามวัดหนองพรมหน่ออำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับผมความยาวสนามนะครับทางตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนี้100เมตรครับแล้วก็พอจากหลังจาก100เมตรไปแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายอีก80เมตรครับแล้วก็ทางตรงอีก100เมตรสลับฝั่งกันครับแล้วก็ไปจบที่80เมตรสุดท้ายครับ
ครับ ครับ นี่คือสนามที่ 4 แล้วนะครับก็คนยังแน่นแน่นอยู่นะครับแล้วก็ยิ่งเป็นสนามท้ายๆแบบนี้เนี่ยการเก็บคะแนนสำคัญนะครับรุ่นแรกที่เราจะทำการถ่ายทอดสดกันนะครับเป็นรุ่นชาวบ้านนะครับมือใหม่ย่ำนาชิงอันดับที่3นะครับทีมท่าทราย58นะครับเจอกับทีมเด็กวัดหนองพรมหน่อ56ครับ
ครับผม บรรยากาศการแข่งตั้งแต่เมื่อวานนี้เนื่องด้วยเป็นรุ่นชาวบ้านนะครับก็อาจจะยังไม่มืออาชีพมากนัก
ครับ ครับผม
นะครับนี่ครับ นักแข่งคือคนนี้ครับคุณก้องครับ
ก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าชาวบ้านนะครับเป็นคนที่อยู่ในอำเภอโกรกพระของจังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ลงทำการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับส่วนนี้คืออยู่ในเลนน้ำเงินนะครับ
ครับ
เด็กวัดหนองพรมหน่อนะครับนักแข่งพี่กิตตินะครับหาดแก้วผู้จัดการทีมครับคุณวันวิสาคำศรีแก้วนะครับช่างประจำทีมคือช่างทัดครับผม
เมื่อวานนี้ก็มีพลิกมีความมีหลุดลู่หลุด
พลิกนี่คือไม่ได้พลิกผลการแข่งขันเนี่ย
พลิกรถเลยครับ
ครับผม เพราะว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่ใช้งานจริงมาแข่งจริงอาจจะไม่ใช่นักแข่งมืออาชีพเท่าไหร่นะฮะ
ใช่ ใช่ครับเผลอๆเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งจะไปย่ำนามาแล้วก็รีบเอารถมาแข่งต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็น เอาละครับตอนนี้2ทีมพร้อมแล้วครับมารอชมความมันของรุ่นชาวบ้านครับ
ชนะไปสบายๆนะครับสำหรับทีมท่าทราย 58 นะครับที่ขับโดยพี่ก้องเนี่ยแหละครับชนะไปก่อนนะครับในเที่ยวที่ 1 ครับผม
ก่อนเนื่องด้วย อย่างที่บอกครับเป็นรุ่นชาวบ้านนะครับ
ครับผม
ฝีไม้ลายมืออาจจะยังไม่เท่ามือโปร
ใช่ครับ
ก็
จังหวะการเข้าโค้งอาจจะดูแบบว่ามีเก่งๆและช่วงรอบแรกที่มีการสลับเลนน่ะนะต่างคนต่างเกรงใจกันนะ
ใช่ครับ ครับ บางทีอาจจะมีแบบว่างงๆเมื่อวานหลายคู่เลยที่งงๆ
ครับผม
พอเปลี่ยนเลนปุ๊บ
ยังไงกันแน่ใช่ไหม
ต้องไปซ้ายไปขวาเลี้ยวนี่ฮะ
เนี่ยเป็นรุ่นมือใหม่ย่ำนานะครับก็คือโครงรถเนี่ยจะต้องเข้าเกียร์ถอยหลังได้แล้วก็ต้องมีบีบเลี้ยวนะครับลูกสูบไม่เกิน 97 มิลลิเมตรครับขุบเนี่ยต้องใช้งานได้จริงนะครับถาดความกว้างไม่ต่ำกว่า 150 เซนติเมตรนะครับวงล้อต้องไม่เกิน 32 ใบแล้วก็ล้อตั้งไม่เกิน 90 องศาครับ
ครับผม ก็เป็นรุ่นชาวบ้านเลยแหละรุ่นที่สามารถนำไปย่ำนาได้ใช้งานได้ปกตินะครับห้ามมีการแต่งเติมใดๆทั้งสิ้น
ครับ แล้วก็นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะฮะ
ครับ
อาจจะเพิ่งเคยลงทำการแข่งขันเป็นครั้งแรกครับ
หลายๆคนก็มาดูงานนะหลังจากที่แข่งรุ่นชาวบ้านเสร็จแล้วเมื่อวานนี้
ครับ
ก็รอดูมืออาชีพ
ว่าเขาแข่งกันยังไงใช่ไหมฮะ
ลงทำการซ้อมกันใช่โอ้โหแล้วพอมืออาชีพมานี่เห็นเลยว่าความแรงนั้นคนละเรื่องเลยฮะ
ใช่ครับการเข้าโค้งเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงด้วยนะทางตรงนี่พอๆกันแต่พอมาถึงจังหวะเข้าโค้งแล้วอาจจะมีผ่อนนะในรุ่นนี้นะครับ
ครับ ใช่ แต่รุ่นโอเพนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีการผ่อน
ซัดกันยับครับ เราเริ่มกลับมานะครับเป็นเรียกว่าศึกควายเหล็กแบทเทิลสนามนี้สนามที่4แล้วนะครับใครที่ถามหาเรือยาวจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับปีนี้นะครับ
ครับ เรียบร้อย ปีหน้ามารอชมกันต่อครับสื่อระยะชิงเจ้าสายน้ำก็ทั้งปีครับมีกีฬาให้คุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามได้สนุกกันทั้ง
ร้อนอย่างเดียวไม่มีลมเนี่ย
ครับผม
นี่ครับคู่ต่อไปครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับทีมนากลาง60นะครับอยู่ในเลนสีแดงครับเจอกับทีมตอง259ครับเลนสีน้ำเงินครับ
ทีมนากลาง 60 ครับคนนี้ครับพี่โอครับรับหน้าที่ ในการ ลงทำการแข่งขันครับ
ส่วนนี้คือทีมตอง259นะครับนักแข่งคือพี่เอ็มครับ
โอ้เจอเอ็ม ตอนนี้นักแข่งทั้งสองทีมพร้อมอยู่แล้วครับ หน้ากลางสีแดงตองสองสีน้ำเงินครับ
นี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับแข่งเที่ยวเดียวรู้ผลครับในรุ่นมือใหม่ย่ำนาครับหรือว่ารุ่นชาวบ้านครับ
นักแข่งสองทีมพร้อมแล้วกำลังจะปล่อยตัวไปแล้วครับ
มา ชักไม่ช้าซัดกันมาหนัวเหนียหนัวเหนียเป็นการผัดชิงชนะเลิศขับชิงชนะเลิศประเภทไม่ประเภทชาวนาชาวนาชาวนาหรือว่าชาวบ้านมือใหม่ย่ำนาอัดกันมาเต็มที่ลูกแดงหนากลาง60เจอกับลูกน้ำเงิน22 22จะมองตามสายตาเจ้าของไม่ได้มาดงหนากลางหนากลางอยู่ที่อยู่หนากลางอยู่ที่อยู่ของ22ว่ายังไง22กันไปบ่อยหัวตีตลอดอัดเต็มที่พี่เต็มร้อยเต็มล้านหมาตะไทยมองตามสายตาหนากลางจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่
จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในนามทีมงานนากลาง60 เบอร์ 60 มาเจอกับตอง2ตอง2 5 9ศึกนี้ไม่ธรรมดาเป็นการชิงชนะเลิศใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วหน้าสนามวัดหนองพงนออำเภอโคกพระจังหวัดนวนครสวรรค์แห่งนี้ระหว่างไอ้หนุ่มน้อยนครจากนากลาง60เจอกับตอง2 5 9ใครจะอยู่ใครจะไปใครอ่อนแอก็แพ้ไป
ดูสิว่าคู่นี้ใครจะสดใครจะซ่าใครจะล่ารางวัลได้ครับระหว่างทีมงานนางงามหมายเลข60กับ22เอาแล้วครับหมายเลข59กับการถ่ายทอดสดของไทย PBS ขับเคลื่อนการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงต่างของต่างสัตว์อัดกันขึ้นมานางงามหมายเลข60ว่ายังไงเอาแล้วโว้ยเข้าโค้งนี้ใคร จะเป็นต่อใครจะเป็นรองใครจะเป็นต่อใครจะเป็นรองระหว่างตอง259กับนากลางต่างฝ่ายก็ต่างอยู่ในเขตของอำเภอกกพระจังหวัดนครสวรรค์ด้วยกันทั้งคู่ต่างคนก็ต่างลอยหน้าลอยตาหาประจันบาน
เอาแล้วพาประจันบานขออภัยมือไม่โดนไฟปิดเจ๋งจังว่านะมันไม่รู้ใครจะเป็นประจันบานใครจะเป็นกันเลยว่าเสือตัวจริงกับเมืองสี่แควเอาแล้วเว้ยใครจะเป็นเสือสี่แควตัวจริงจริงจริงโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายตายเป็นตาย
เป็นตายก็ต้องใส่เต็มร้อยเพราะว่านากลางก็อยากจะเป็นแชมป์แต่ของตองสองก็อยากจะเป็นแชมป์ด้อยหน้าด้อยตาจะมาไหลใส่เต็มที่เอาละเว้ยเฮละโลสารพาอีกประมาณ80 เมตรสุดท้าย80 เมตรสุดท้ายของตามสายตาตองสองนากลาง
ตองสอง
นากลาง
ตองสอง
นากลางไม่
ตองสอง
ไม่ทัน
เข้า ใช่
แล้วก็เป็นทางด้านนากลาง 60 นะครับที่ขับโดยพี่โอนะครับชนะครับคว้าแชมป์นะครับในรุ่นมือใหม่ย่ำนาไปครับ